อยากให้น้ำนมข้นแต่แม่ทำงานปั๊มได้แค่เช้ากับเย็นเราก็ตอนกลางคืนจะต้องทำยังไงดีคะอยากให้นมข้น เวลาที่เราต้องการที่จะทำให้นมข้นนะคะ มันจะต้องอาศัยคือการปั๊มนมที่บ่อยแหละ บ่อยทุก 3 ไม่เกิน 4 ชั่วโมง คือหยวนให้ในกรณีที่คุณแม่เป็นคุณแม่ที่ทำงานด้วย แต่แม่โบค่ะ แนะทริคให้ในกรณีที่แม่โบเองก็เป็นคุณแม่นักปั๊มคือทำงานด้วยแม่ทราบเนาะว่าแม่โบเป็นพยาบาลเช่นเดียวกัน แล้วเราก็คือจะต้องทำงานด้วยแล้วก็ปั๊มนมให้ลูกกินไปด้วยแม่โบค่ะจะประยุกต์แบบนี้ เราจะใช้เป็นกรวยปั๊มนมที่ล็อกกับบราปั๊มนม ล็อกกรวยไว้ แล้วเราก็ปั๊มนมแล้วเราก็เอาผ้าคลุมแล้วเราก็ปั๊ม หมายถึงว่าช่วงไหนที่เราทำงานเอกสารแล้วก็ปั๊มนมแบบนี้ หรือว่าเราจะจัดเป็นแบบ hands free ไปเลยก็ได้ คือหมายถึงว่าเราปั๊มนมได้ แล้วเราก็มีเวลาในการทำงานด้วย นมก็ได้ปั๊มงานก็ไม่เสีย เพราะฉะนั้นคือเราจะสามารถที่จะลงล็อกเวลาได้เลยว่าปั๊มทุก 4 ทุก 4 ทุก 4 ชั่วโมงแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเราปั๊มบ่อยนะคะเนาะก็จะทำให้น้ำนมของเราสร้างมาเสมอตลอดต่อเนื่อง แล้วก็จะทำให้มีทั้งนมแม่ส่วนหน้าแล้วก็นมแม่ส่วนหลัง ทีนี้ถ้าสมมติว่าในเวลาค่ะ เราจัดเวลาได้แค่ไหนก็คือให้เราเต็มที่เท่าที่เราจะสามารถจัดเวลาได้ ทีนี้หลังจากที่เราเลิกงานไปปุ๊บ เราไม่ต้องมาภาวะพะวงเรื่องของการที่จะต้องทำงานแล้วเนาะเราก็แบบจัดเต็มไปเลยปั๊มทุก 3 ชั่วโมงนะคะปั๊มให้มันได้แบบ 20 นาทีปั๊มเกลี้ยงเต้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าปั๊มให้มันบ่อยกว่านั้นก็ได้เช่นเดียวกัน นมแม่ของเราก็จะออกมาทั้งนมแม่ส่วนหลัง แล้วก็นมแม่ส่วนหน้าด้วย แล้วนมแม่ก็จะข้นขึ้นด้วยนะคะ โอเคไหมตอบให้แล้ว